ข้อที่ห้า ข้อที่ห้าบอกว่า ถ้า A เท่ากับเซตของหนึ่ง สอง สาม สี่และ R เท่ากับ เอ็ม เอ็น คู่อันดับ เอ็ม เอ็น โดยที่ เอ็ม เอ็น นะครับอยู่ใน A คูณ A คำว่าคู่อันดับ เอ็ม เอ็น อยู่ใน A คูณ A ก็คืออะไรครับ เอาตัวหน้ามาจาก A แล้วก็เอาตัวหลังมาจาก A ด้วยก็คือเอามาจากเซตเดียวกัน โดยที่ M น้อยกว่าหรือเท่ากับ N แล้วถามว่าจำนวนสมาชิกของความสัมพันธ์ R เท่ากับข้อใดต่อไปนี้ อ่ะเราก็เลือก เลือกสมาชิกตัวหน้ามาทีละตัวเริ่มต้นที่หนึ่งครับ สมาชิกตัวหลังต้องเป็นไงครับ N ต้องเป็นยังไง ตัวนี้คือ M N ต้องเป็นยังไงครับ น้อยกว่า หรือเท่าอ่ะ N ต้องมากกว่า M มันต้องน้อยกว่าใช่ไหมน้อยกว่าหรือเท่ากับ N เพราะฉะนั้นเลือก N ที่มากกว่าหรือเท่ากับ M เพราะฉะนั้นตัวแรกที่เราเลือกได้ถ้า N M เป็นหนึ่งอะไรครับที่มากกว่าหรือเท่ากับ M หนึ่งได้ไหม สองได้ไหม สามได้ไหม สี่ได้ไหมได้แสดงว่าตรงนี้ได้กี่กรณีแล้วครับ ได้กี่คู่อันดับครับ สี่คู่อันดับสี่วิธีอ่ะ เลือก M มาอีกครับ M เป็นอะไรต่อไป M เป็นสองอ่ะ เลือก M สิครับ สอง สาม สี่กี่ตัวครับ สามคู่อันดับพอต่อไป เลือก M M เป็น สาม เลือก N ที่มากกว่าหรือเท่ากับ N ครับ สาม กับสี่กี่กรณีสองกรณีสองวิธีสองคู่อันดับและตัวสุดท้ายคือ M เป็นสี่ สี่เลือกอะไรครับเลือกสี่ได้ตัวเดียวใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นมีแค่ หนึ่งวิธีเพราะฉะนั้น จำนวนสมาชิกของความสัมพันธ์ R กี่กรณีบ้างครับ สี่บวกสามบวกสองบวกหนึ่งเท่ากับ สิบครับตอบข้อสอง